สวัสดีค่ะ สวัสดี ออกกำลังกายนะคะ พามิ่งออกกำลังกายค่ะ ไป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  ไปไปไป ขึ้นขึ้นสูงสูงสูงเอาสูงเท่าสูง <laughs> ไปไปไป เดินเลาะครับ เดินเลาะ ไออยากบิดไออยากบิด มาบอสันมาเร็วๆมา มา มา มากับแม่เร็ว ยางส้มสวนครับ ส้มสวนส้มปลาส้มดงครับ ลงทงลงโต๊ะลงตรงเลยบาดนี้ ลงไปทงเจ็บหอยเจ็บปู เก็บได้แล้วค้อนมาหลังกงตรงลงตรงลงโต๊ะตรงตรงไปแล้ว มิ่งยางออกก่อน ยางออกก่อนแม่ทิลี่ทิลี่เลย ไปแล้วไปแล้ว เปลี่ยนทิศทางครับเปลี่ยนทิศทาง เปลี่ยนทิศเปลี่ยนทางแล้ว คุณ หลายครับหลาย หลายเชือกเป็นกลุ่มๆเป็นก้อนๆไป พากันออกกำลังกายเนาะค่ะเนาะ ยางออกก่อนก็มี โหนยางออกก่อนมิ่งจักแม่นผู้ใดโลออกไปก่อนแล้ว เต้าแสบเต้าแสบถาแม่แน่ คำแล้ว เดี๋ยวก็ ตัวนั้นเดี๋ยวก็ตัวนี้ ยามเช้าคือกันยามแลงคือกัน ส่วนมาก ออกกำลังกายเนาะค่ะเนาะ โอ้ยสนุกเศร้าหมองหันเศร้าหมองนี้ เศร้ากินอันนั้นเศร้ากินอันนี้กินหญ้ากินหยังเนาะ เม่งเม่ง ใกล้แล้วใกล้แล้ว เจ้าแสบ อื้อ ผู้ใดนอนี่นอ โอ้ยบ่เห็นหน้าเห็นตาจักเทียเลยเนาะ
เพิ่งมาจากราชบุรียาย
ป้าดสมพ่อเหรอแม่เนาะ
ราชบุรีเมื่อวานเพิ่งเฮ็ดงานมื้อนี้แหละ
เอาสร้างไปตี
ครับ
ป้าดเอาสร้าง จ้า ลบจนสิตกทางเนาะ มิ่งเอ้ยมิ่งลบจนสิตกทาง ปลาดอกสะเลเตโอ้หอมหอมหอมเดี๋ยวสิเก็บดอกไม้ก่อน เอาไปดมเอาไปดมเอาไปหอมหน่อย ไปเศร้าของเพิ่นเด้อหนูเอาไหม หนูเอาบ่ แซ่บเอ้ยแซ่บ โอ้ หอม หอมดอกสะเลเตเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเอาไปปลูกไว้อยู่เด้ ดอกสะเลเตดอกสะเลเตหอมค่ะหอม มาหนู ยังเร็วๆบ่ทันแล้วนั่นบ่ทันแสบแล้วมา แสบไอ้แสบ แสบไอ้แสบหาน้องทิ้งแน่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่แม่ย่างเมื่อยบ่แม่ย่างน้ำกันนั่นเมื่อยบ่เนาะ พุ่นเบิ่งมิ่งเพิ่นเศร้า เศร้ากินรถเศร้ากินรถ เพิ่นบ่ขี้ที่ดอกหญ้านั่น เออของพี่ปี เพิ่น มาลักของพี่บัวได้บ่นี่ ลักของพี่บัวแล้วนี่ พี่บัวพี่บัวจะด่าผมเด้อพี่บัว เพิ่น เบ้ย พี่บัว ขอกินเด้อเพิ่นว่า ขอกินเด้อครับพี่บัวครับไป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 อู้ สุดยอดสุดยอดนี่น้อยกับแม่นี่ เออ หูจัก หูจักอัน หากิน เป็นยังลูก แม่ เอาเก่าแล้วครับเก่าแล้วครับปุ่น อู้ หาที่เล่นก่อนประจำกายประจำโตผมครับ เออเล่นก่อนเล่นก่อนจักหน่อยแน่จักหน่อยแน่ จักหน่อยแน่ ครับครับผมขั้นผมขั้นให้ผมถูกันเด้อแม่เด้อ เออ พุ่นเห็นบอของแม่นเก๋นั่นบอขอบคุณครับขอบคุณยางหล่อรถครับหล่อรถครับ <laughs> แต่ว่าผมตอนนี้ผมกำลังขั้นแห้งครับผมถูครับ ความมั่นของผมครับขั้นแห้งครับแม่ครับ คันครับคันคันครับให้ถูก่อนครับให้ถูก่อนเพิ่นว่า ถูก่อนครับผมถูก่อน แอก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  โอ้ยให้เล่นก่อนให้เล่นก่อนจักหน่อยแน่ครับผมนั่นโอ้ยขาหลังพร้อม นั่นเศร้าหาอีกขาหลังนั่นอื้อ อื้อเอาเอาขอบคุณครับแม่เก๋ครับ ขอบคุณแม่เก๋ครับ <laughs> ขอบคุณแม่เก๋ครับพุ่นน่ะ บุ้ยอื้ออื้อ นอนเล่นก่อน ให้เล่นกล้องให้ผมเล่นกล้องนั่นเห็นบ่ เอาเอาเอาพุ่น <laughs> หัวเด้อนี่ ผมคันครับผมคัน คันหูด้วยคันหูด้วย อ่ะแม่เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หายผุนแม่เพิ่น ดี ผุนแม่กับลูกดึงข้อกันอื้อ เออเอาดึงไปดึงไป แม่กับถูคือกันครับเอายาวไปยาวไป ยาวไปยาวไปครับยาวไป เอออื้ออื้อ มวนแห้งครับมวนแห้ง
เอาไป
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ลุกขึ้นลุกขึ้น
จักหน่อยก่อนจักหน่อยก่อน
เอาเลยมา
จักหน่อยก่อนครับจักหน่อยก่อนพุ่นน่ะ
เอา เอา เอา
เขียดจะหน้าอยู่น้ำอันไส้แหม่ ไปกลหาเขียดจะหน้าเด้ เขียดจะละหน้า
ฮักเบิดดิ
เขียดจะหน้า อันเขียดบักอันนั้นแหม่ เขียด
โอ้ย
เออ ว่าแม่นเรื่องง่ายๆครับเสียวผมเข้าไปได้ง่ายๆจังได ผมก็อยากเล่นคือกันเนาะ
เร็วเร็ว
<laughs>
มามิ่งมา
ไอ้ภาพกีฬา สวยๆครับภาพกีฬามันๆครับแม่ครับภาพหล่อๆครับแม่อย่าลืมเอานะครับแคปเอาเด้อครับเด้อ ภาพของผมหล่อๆครับเท่ๆ
มาเลยมา
<laughs>
ลุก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 มา
นั่งแบบเท่ๆพุ่นน่ะพุ่นน่ะเอาเป็นยังไงแม่ๆครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์เด้อ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับผม ว่าจังสั่นละ ระวังคุณแม่เหยียบมือเหยียบตีนเจ้าเด้อครับเล่นก่อน
มา มา เร็ว
เออนี่ถือโอกาสเอาไปนำเลยเพิ่นว่า นี่ขาหลังขาหลัง <laughs> บ่ได้บ่ได้ โอ้ยห่วงน้ำหล่อรถอยู่โอ้ยบางคนขัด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  เด็กหน่อยค่ะแม่นนี่ก็ว่าขัดผ้าเข่า อันนี้ขัดอันเข้าบ้านบ่อยากเข้า ผมอยากเล่นก่อน ให้ผมเล่นก่อนก็บ่ได้เนาะ ขัดผ้าเข่าครับขัดผ้าเข่าเด็กหน่อยถ้าแม่นเด็กหน่อยขัดผ้าเข่าเด้ บ้านเฮาเอิ้นขัดผ้าเข่าอันนี้ ขัดแบบว่าบ่อยากเข้าบ้าน ให้ผมเล่นก่อนบ่ได้เต้ ตีแมวหน่อยครับ
มา
มาครับมาเออมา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 มิ่งมา
เฮ้ย มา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 
เอาเหยียบไว้เหยียบไว้คือเอามาอันเดียวครับ คือเอามาอันเดียวครับคือเอามาอันเดียว โอ้ ระวังเด้อหัวเด้อ ผมอาจสิเตะกาไปถือหัวก็ได้เด้อครับ มันมีสองเจ้าสามเจ้าเด้อเนาะ บางเจ้าก็ไม่เอาตอกบางเจ้าก็ เอาฟางครับบางเจ้าก็เอาฟาง เอาเปิดแกะออกแน่ถ้าว่าแกะออกอ่ะแม่เพิ่นก็สิยุ่มบ่ได้หมดก็สิได้กินนำแน่ นี่นี่นี่ ไม้ออกไม้ออก ไม้ออกไม้ออก
เดี๋ยวข้อไปขาดเลย
โอ้ยผมเนาะ เด็กมันยุ่งครับ <laughs> เด็กเมาเมาครับผม
โอ้เมาครับเมา
ผมเด็กเมาโอ้โหเนาะเบิ่งตาเพิ่น
เออคือคนตาหยืด
ได้นอนไปนี่ได้นอนเว้นไปนี่เบิ่ง หืม
คันคนกับแบบสุดๆอ่ะ
สุดยอดเลยแล้ว เบิ่งตาแน่ซ่อนแล่น ตาเจ้าชู้เพิ่นว่าแม่นบ่ ตาเจ้าชู้ครับแม่ครับเอ้ยตา <laughs> ขอบคุณหลายๆครับแม่ๆรถบรรทุกมาแล้วอุ้ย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 ปาดโถปาดโถบ่ได้เหลียวเนาะ ปาดยางออกมาเสยเลย นั่นนั่น ผมเล่นครับผมเล่นย่างหนาเมาเมาครับผม ขอบคุณครับแม่ครับขอบคุณถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับผมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับ นั่นและแม่สีขอจบคลิปก่อนเนาะค่ะเนาะได้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ